สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุย ชัดๆครับรายการที่นำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เวลานี้ตลาดหุ้นไทยอาจจะมีบรรยากาศที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับดัชนียังมีการแกว่งตัวผันผวนอยู่พอสมควรนะครับแต่แล้วก็ตามนะครับช่วงนี้กระแสของหุ้นน้องใหม่ IPO ก็ต้องถือว่ามีความคึกคักอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับมีหลายๆบริษัทจดทะเบียนที่มีการระดมทุนนะครับเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วงนี้ซึ่งวันนี้ก็มีอีกหนึ่งบริษัทจดทะเบียนนะครับที่จะเข้ามาเป็นน้องใหม่กำลังจะเข้ามาประกาศศักดาในตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารนะครับคุณธนินทร์ รัตนศิริวิไลนะครับประธานที่บริหารบริษัท Windows Asia จำกัดมหาชนหรือ Windows นะครับสวัสดีครับคุณธนินทร์ครับ
สวัสดีครับพี่ชัดครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับก็อยากให้คุณธนินทร์ช่วยเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของในตัว
ครับ
Windows หน่อยครับเราทำธุรกิจอะไรเป็นยังไงครับ
ได้ครับก็ Windows เราตรงตัวเลยครับที่แปลว่าหน้าต่างบริษัทเราชื่อ
ครับ
Windows Asia นะครับนั้นณปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้นำในเรื่องของการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายประตูหน้าต่างสำเร็จรูป
ครับ
ซึ่งเรามีช่องทางที่เยอะที่สุดเลยณปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า700สาขา
ครับ
ที่เป็น offline store นะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม Modern Trade หรือ Traditional Trade แล้วก็รวมถึง Windows Asia Shop ที่เป็น Retail Shop ของเราเองด้วยใช่ครับใช่ครับ
ของเราเองด้วยอ๋อครับ อ๋อตรงนี้ก็คือเรามีทั่วประเทศเรามี shop มีช่องทางจำหน่ายของเราเอง
ใช่ครับ
อันนี้แล้วออนไลน์เรามีไหมครับพวกออนไลน์
มีครับมีครับเราเริ่มต้นงานออนไลน์มาได้ประมาณสัก3ปีละไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Line Ad หรือแม้กระทั่งพวก Marketplace
ครับ
Lazada Shopee NocNoc เราเองก็มีวางจัดจำหน่ายครับ ครับ
อันนี้ตัวของผลิตภัณฑ์ของเราเองนี่เราเป็นผู้ผลิต แล้วก็เป็นแบรนด์ของเราเองไหมครับหรือว่ามีการรับจ้างอะไรพวกนี้ด้วย
ได้ครับโรงงานเราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อครับ
เราเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดมีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดทันสมัยที่สุดแน่นอนครับเรามีกำลังการผลิตสูงสุด
ครับ
อยากจะเรียนเชิญไปเยี่ยมชมไปดูวิธีการ
อืมโอ้ถ้ามีโอกาสต้องขออนุญาตนะ
นะครับว่าประตูหน้าต่างเนี่ยเอ๊ะมันผลิตกันยังไงเนาะเอ๊ะมันติดอยู่ในบ้านมันเลื่อนแล้วกระจกมันใส่อะไรยังไง
อืมอืมอืม อืมอืม
แรกๆผมเองก็ไม่ได้มีองค์ความรู้อ๋อแต่พอเราเข้าไปดูอ๋อมันก็ไม่ยากนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตเองจัดจำหน่ายเอง
อืม อืม
แบรนด์เนี่ยเรามีแบรนด์ภายใต้บริษัทหลายหลายแบรนด์
ครับ อืม
ทั้งกลุ่มที่เป็นแบรนด์ของเราเองแล้วเราเองก็ทำ
อืม
OEM แบรนด์ให้กับทางห้างร้านหลายๆหลายๆที่ครับ
อืมนั่นแต่ว่าวันนี้ที่คุณธนินบอกว่าเราเป็นผู้นำเนี่ยต้องบอกว่าตลาดเองตรงนี้มันใหญ่แค่ไหนหรือว่ามันอิงกับภาคอุตสาหกรรมเรื่องของการก่อสร้างกันไหมครับ
ครับ ได้ครับ แน่นอนครับว่าความเป็นประตูหน้าต่างเนี่ยมันอยู่ในทุกๆที่อยู่อาศัย
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดมิเนียมอาคารสำนักงานหรือแม้กระทั่งพวก
ครับ
commercial building ต่างๆแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราผลิตเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเองในตลาดภาพใหญ่
อืม อืม
หลายหมื่นล้านบาทในประเทศซึ่งณปัจจุบันเนี่ยบริษัทเราก็มียอดขายประมาณ900กว่าล้าน
อืม ครับ
นะครับ ในแง่มุมของตรงนี้เนี่ยเราเองก็ยังเห็นโอกาสในการเติบโตไปได้อีกมาก
อืม ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเรากำลังจะพูดถึงตลาดของความเป็นประตูหน้าต่างสำเร็จรูปอย่างเดียวที่เป็น
อืม
direct competitor อยู่ใน industry นี้เนี่ยนะครับเราเองก็จะสังเกตเห็นได้อยู่ประมาณสัก 15-20 player
อืม
ที่มีโรงงานที่เป็น ผู้ผลิตเหมือนเราแต่ก็จะมีขนาดเล็กกว่า
อืม
แน่นอนครับว่าวันนี้เรากิน market share ผมเข้าใจว่าเกิน 25% ในสัดส่วนของความเป็นประตูหน้าต่างสำเร็จรูปครับ
ครับ อืมแล้วแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอเคเรากิน market share ขนาดนี้เราธุรกิจมันยังคงมีการเติบโต
ครับ
อะไรที่เป็นจุดเด่นของเรา
ครับ
วันนี้ที่ทำให้ Windows เองเนี่ย ถึงมีขนาดต้องบอกว่ากินสัดส่วนมากที่สุดเนี่ย
ได้ครับเราคงต้องเริ่มต้นที่ตัวสินค้านะครับว่าเราเนี่ยมีสเปคมีโปรไฟล์มีงานดีไซน์ที่เรามั่นใจว่าสินค้าของเราเนี่ยแข็งแรง
อืม อืม ครับ
ได้มาตรฐานที่สุดไม่ว่าจะเป็นระบบ ISO ระบบ QC 100% ก่อนที่จะออกจาก
อืม
โรงงานไปสู่ผู้บริโภคนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีความหลากหลายความครบถ้วน
ครับ
ใน Product เราเช่นเรามีทั้งอลูมิเนียม
อืม
และเราก็มีทั้ง UPVC
ครับ
นะครับอย่างอลูมิเนียมเนี่ยเราเองก็มีทั้ง6สี
อืม
ขาวชาเทาดำน้ำตาล
ครับ
แล้วก็ลายไม้
อืม
ส่วน UPVC เนี่ยเรามี2สีก็คือสีขาวกับสีดำ
อืม
นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้น segment เราเองก็ยังมีหลาย segment ขนาดเล็กกลางใหญ่
อ๋อ
หลายๆอย่าง ทั้งติดเหล็กดัดและไม่ติดเหล็กดัดบานช่องแสง ต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นจุดเด่นของเราที่เรามีอย่างครบถ้วนเมื่อเปรียบเทียบกันกับคู่แข่งอุตสาหกรรม
ครับ
เรื่องที่2ครับคงพูดได้เลยว่าเราเป็นผู้นำทางด้านช่องทางการจัดจำหน่ายจริงๆ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้เรียนไปว่าไม่มี player คนไหน ไม่มีคู่แข่งเราคนไหนที่มีร้านค้าที่มีสินค้ามากเท่าเราละ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะไปถึงมือผู้บริโภคได้ใกล้ที่สุด ได้ใกล้ชิดที่สุด
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยความสำคัญของเราตอนนี้คือเรื่อง branding
อืม
นะครับเราเป็นองค์กร เดียวเลยก็ว่าได้ที่กล้าทุ่มงบการตลาด อย่างปีนี้เราเริ่มต้นมากกว่า 10 ล้านบาท
ครับ
เรา มี brand ambassador ก็คือคุณโตโน่ภาคิน
อืม
นะครับเข้ามาเป็น brand ambassador แล้วก็ชูจุดเด่นในเรื่องของรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
โอ้เราประกันต่อชื่องานเลย
ใช่ครับนั้นภาพแบบนี้เนี่ยทั้งเรื่องแบรนด์เรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทที่กำลังจะ IPO ก็ดี รวมถึง after sale service
ครับ
นะครับที่โดดเด่นมาก แล้วก็ลูกค้าเองก็สบายใจ
อืม
ที่เวลาซื้อสินค้ากับเราไป แล้วก็ได้รับ การดูแลอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
เราต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าเป็นเรื่องสินค้าช่องทางการจัดจำหน่าย branding แล้วก็ after sale service เนี่ย ผมมั่นใจเลยครับว่าเราจะเป็นผู้นำอย่างแข็งแกร่ง
อืม
และจุดนี้ก็คือจุดที่เรียกกันว่าเป็น key success ที่เวลาลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยใช้บริการเราเขาเองก็ไปบอกต่อครับพี่ชัด
อืม ครับ อันนี้ถามนิดนึงครับอย่าง distribute หรือว่าร้านค้าที่เป็นสาขาของเราที่เป็น
ครับ
dealer ของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่เราเป็นอะไรฮะเป็นผู้บริโภค end user เลยไหมหรือว่าเป็นพวกโครงการอะไรพวกนี้ครับ
ได้ครับ แน่นอนครับว่าห้างร้านต่างๆ ที่เมื่อกี้ผมไล่มายกอย่างเช่น
อืมอืม
Modern Trade Home Pro ไทยวัสดุ Mega Home Do Home Global House ต่างๆเหล่านี้บุญถาวร
อืม ครับ
SCG หรือร้านค้าวัสดุก่อสร้างชั้นนำในแต่ละจังหวัดในแต่ละหัวเมือง
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เลยเท่าที่ผมสัมผัสลูกค้าที่ไปเดินในร้านค้าเหล่านี้
อืม
ส่วนใหญ่ 6-70% จะเป็นเจ้าของบ้าน
อ่าครับ
นะครับเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปมากแล้ว
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเขาจะอาศัยผู้รับเหมาเนาะ
ครับอืม
แล้วก็turnkey พี่เลือกอะไรมาอะไรต่างๆ
อัพเลย
ก็สุดแท้แล้วแต่ผู้รับเหมาไป
อืม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยเจ้าของบ้านหรืออินเทอร์เน็ตข้อมูลข่าวสารนี่มันเยอะขึ้นนั้นเจ้าของบ้านเขาก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการไปเลือกสรรเอง
อืม อืม
ไปดูเองว่าสินค้าตัวไหนดีตัวไหนเหมาะกับเขา
อืม
เพราะนั้นต้องเรียนว่า 6-70% ของลูกค้าของ WINDOW Asia ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คือเป็นเจ้าของบ้านผู้มาสร้างบ้านใหม่ ผู้มาต่อเติม
อืม
หรือว่ามา renovate
ครับ
นะครับแน่นอนครับกลุ่มที่ 2 ที่เป็นกลุ่มใหญ่มากที่มีกำลังซื้ออย่างต่อเนื่อง ก็คือกลุ่มช่างและก็ผู้รับเหมา
อืม
ในประเด็นนี้เนี่ยกลุ่มนี้ก็ไปเดินจับจ่ายใช้สอยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ถือว่าซื้อใน volume ที่เยอะเพราะเขาต้องเอาไปใช้งานต่อ
อืม ครับ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกลุ่มรองลงมาอย่างเช่นสถาปนิกเจ้าของงานโครงการทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
อืมอืม อืม
ที่บางทีก็ไปดูเรื่องของสเปคไปดูเรื่องความหลากหลายของสินค้าไปดูอินโนเวชันใหม่ๆในเรื่องของนวัตกรรมของสินค้าวัสดุก่อสร้าง
อืม อืม อืมอืม ครับอืม
นะครับก็อยากจะตอบพี่ชัดประมาณนี้ครับ
เออครับผมแล้วอย่างนี้หลังจากเราเข้าตลาดแล้วเนี่ยเรามองเห็นโอกาสอะไรครับ
ได้ครับ
ในตัวของ WINDOW เองที่เราจะเติบโตโอเคล่ะเราต้องอาจจะต้องรักษาความเป็นผู้นำของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปรุกตลาดต่างประเทศอะไรพวกนี้ไหมครับ
ได้ครับอย่างที่เรียนครับว่าด้วยงบการเงินที่พี่ชัดน่าจะเห็นอยู่แล้วก็ทุกท่านเนี่ยบอกว่า
ครับอืม
90% เลยก็ดีกว่า
อืม
90% เนี่ยเรามีแหล่งรายได้มาจากตลาดค้าปลีก
ครับ
เป็นหลักอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียน
อืม
อีกตลาดหนึ่งที่เรายังไม่ได้เดินไปเลยก็คือตลาดโปรเจกต์
อืมอืม
ตลาด Developer
ครับอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น Big Developer ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดอันนี้คือแผนงานที่ผมเชื่อว่าก็จะเป็น S curve ใหม่ให้กับบริษัท WINDOW Asia
อืม
แน่นอนครับว่าเรามี Product และเราเองก็มีทีมงานบริการในเรื่องของการติดตั้ง
อืม
บริการหลังการขายที่ค่อนข้างพร้อม
ครับ
อันนั้นเราเองคงจะบุกเข้าไปในตลาดของอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นตั้งแต่ปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วย
อืม ครับ
ในส่วนของต่างประเทศเองเนี่ยพี่ชัดเองก็ต้องเรียนว่าเรามีข้อมูลแล้วเราเองก็ไปสำรวจตลาดต่างประเทศมาไม่น้อย
ครับอืม
มีหลายประเทศเลยครับในโลกเนี่ยที่มีพฤติกรรมการใช้สินค้าประตูหน้าต่างสำเร็จรูปเหมือนกันกับเมืองไทยเนี่ย
อืม ใช่อืม
หลากหลายไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่งเอเชียก็ดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เราเองเนี่ยก็มีพันธมิตรนะครับมี
อืม
ในลักษณะของการหารือกันแต่ยังอาจจะไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
ครับอืม
นี่คือเรื่องของต่างประเทศ
อืม
อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
Network ในที่นี้เนี่ยผมอยากเรียนพี่ชัดว่าเนื่องจาก WINDOW Asia เนี่ยเวลาเราขายสินค้าส่วนใหญ่เรารับรู้รายได้จากการขายของอย่างเดียว
อืม อ่ะครับ
แน่นอนว่าเวลาขายของไปเนี่ยภาคบริการการติดตั้งเนี่ยเป็นสัดส่วนรายได้ที่สำคัญมากเลย
อืม
เวลามันเกิดจากการซื้อขายประตูหน้าต่าง
อ่าครับ
นั้น WINDOW Asia เองเนี่ยก็กำลังเตรียมความพร้อมในเรื่องของการขายสินค้าพร้อมติดตั้ง
อืม
เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยเวลาเราขายสินค้าไปอย่างเดียวผู้ติดตั้งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางประตูหน้าต่าง
อ่า อ่าเจ้าของบ้านคงไม่ไปติดตั้งเอง
ใช่ครับเจ้าของบ้านก็ติดเองไม่ได้หรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาบางคนเขาอาจจะไม่ใช่ช่างประตูหน้าต่าง
นี่ไม่ได้อืม <coughs> อืม อืมอืม
บางทีก็เป็นช่างกระเบื้อง
อ่า
ช่างน้ำช่างไฟ
น่าไวอืม
อะไรต่างๆบางครั้งเองเนี่ยเขาก็อาศัยประสบการณ์
ครับ
แต่ด้วยความที่บางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการติดหน้าต่างอย่างถูกวิธีเนี่ยเขาอาจจะทำได้ไม่ดี
อืม
ก็เกิดปัญหาในเรื่องน้ำรั่วซึมบ้างละ
อืม ใช่ อืม
อุปกรณ์การเลื่อนฝืดบ้างละเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยถ้า WINDOW Asia ได้ให้บริการอย่างครบวงจร
อืม
ในแง่มุมของการติดตั้งเข้าไปด้วยเนี่ย
ครับ
ผมเองก็เชื่อว่าลูกค้าเองก็จะได้สินค้าที่ดี
อืม
กระบวนการการติดตั้งก็ดี
อืม
รวมถึงการรับประกันของเราด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าเราคงโฟกัสไปในมุมของ Service Sector มากขึ้น
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นพูดง่ายๆต่อไปเนี่ยเข้ามาถ้าเรื่องประตูหน้าต่างเนี่ยครบจบที่เดียว
ใช่ครับใช่ครับ
มีติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อย
เราตั้งใจไปเป็นแบบนั้นครับพี่ชัด
ผู้บริโภค สบายใจเลยนะครับอันนี้ก็
ใช่ครับ
เราก็จะเริ่มรู้จักนะครับในตัวของ
ครับ
WINDOW วันนี้แล้วนะครับส่วนจะต้องทำความรู้จักต่อไป เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมีเรื่องราวอีกแน่นอนนะครับแต่วันนี้ Windows พร้อมแล้วที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยครั้งนี้เราจำหน่ายหุ้น IPO เท่าไหร่ครับ
โดย244 ล้าน2แสนหุ้นครับ
อืมครับ
ครับคิดเป็นประมาณ 27.5% ของหุ้นทั้งหมดครับ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เดี๋ยวก็คงมีรายละเอียดเรื่องของราคาเรื่องของการจัดจำหน่ายออกมานะครับแต่วันนี้เรามาทำความรู้จักนะครับตรงนี้ก่อนอ้าวตรงนี้แล้ววัตถุประสงค์ละลืมถาม
ครับ ได้ครับ
วัตถุประสงค์เราระดมทุนเอาไปทำอะไรบ้างครับ
อย่างที่เรียนครับว่าเราเห็นโอกาสอีกมากเลยในการเติบโตในกลุ่มประตูหน้าต่างซึ่งยังมีอีกหลาย
อืม
segment ที่ Windows Asia ยังไม่ได้เดินหน้าไป
อืม
วัตถุประสงค์แรกเลยเราคงต้องใช้เงินระดมทุนเนี่ยในเรื่องของการขยายธุรกิจ
ครับ
ขยายโรงงาน
อืม
ขยายกำลังการผลิตแล้วก็รวมถึงมีเครื่องจักรใหม่ๆต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์ตลาดที่มากขึ้นนะครับส่วนที่2ก็คงเป็นเรื่องของการคืนเงินกู้
ครับ อืม
กับสถาบันการเงินบางส่วน
ครับอืม
เพื่อลดต้นทุนเรื่องดอกเบี้ยเนื่องจากตอนนี้ดอกเบี้ยก็อยู่ในส่วนของขาขึ้นมากนะครับส่วนที่3ก็คงเป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทนะครับก็คงเป็น3วัตถุประสงค์หลักๆครับพี่ชัด
สูง อืม อืม ครับ อันนี้เรามีนโยบายจ่ายปันผลเท่าไหร่ครับตอนนี้
มีครับเรามีนโยบายจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า 40% ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างแล้วครับ
อืม อืม ครับแล้วขอพูดถึงตัวเลขนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของผลประกอบการที่ผ่านมาดีกว่าเอาที่เปิดเผยได้ในตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับ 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 ก็อย่างปีที่แล้วปี 2565เนี่ย
ครับ
เรามียอดขายประมาณ900กว่าล้าน
ครับ
นะครับเรามี net profit อยู่ประมาณ74ล้าน
อืม
นะครับในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองก็ยังรักษาการเติบโตในเรื่องของ revenue ติดต่อกันมาโดยเฉลี่ยเนี่ย2 digit
โอ้
มาโดยตลอด
ครับ
หรือ even 10 ปีที่ผ่านมาที่เราจดจัดตั้งบริษัทความจริงแล้วบริษัทเนี่ยจะครบรอบ10ปีเต็ม
อืม อืม
ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น ความจริงแล้วเนี่ยเราเติบโตมาจากโรงงานเล็กๆเลย
อืม
มีพื้นที่แค่ประมาณ3ไร่
อืม
ยอดขายปีแรกประมาณ 5-60 ล้านบาท
ครับ
นะครับ จนมาวันนี้เรามีทีมงานมากกว่า800คน
อืม
นะครับยอดขายมากกว่า900ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็เราขยายกำลังการผลิตเยอะมาก
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนครับว่าเรายังเห็นโอกาส
อืมครับ
ในการเติบโตไม่ว่าจะเป็นตัว Organic Growth
อืม
ก็ดีที่เราเป็นผู้นำในด้านตลาดค้าปลีก
ครับ
นะครับแล้วเราก็ยังเห็นโอกาสอีกมากเลย
อืม
ในตลาดประตูหน้าต่างใน segment อื่น
อืม
ที่เราเองอาจจะยังไปไม่ถึง
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมของผลประกอบการของบริษัทครับพี่ชัด
อืมครับผมทีนี้เรามีแผนไหมหลังจากสัก2
ครับ
ปี3 ปีหลังจากที่เราเข้ามาลงทุนเรามีการขยายอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าเราไหมว่ายอดขายเราจะเติบโตประมาณสักเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ครับ ต้องเรียน พี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงนักลงทุนว่าผมเองคงไม่กล้าที่จะตอบเป็นตัวเลข
ครับ ครับ อืม
เนาะแต่ว่าผมมีอย่างหนึ่งก็คือเรามีความโฟกัส
อืม
เอาใจใส่ตั้งใจกับธุรกิจที่เราทำ
อืม อืมครับ
กับสินค้าที่เราผลิตเราเข้าใจมันอย่างดีเข้าใจ pain point ของลูกค้าอย่างดี
อืม
นะครับแล้วเรามีข้อมูลที่ค่อนข้างลึกมากในอุตสาหกรรมนี้
ครับ
นั้นผมมองว่าเราเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลย
อืม
ที่จะขยับขยายความเป็นประตูหน้าต่างให้ครบหลายๆ segment
อืมอืม
ในตลาดนะครับเพราะนั้น ผมก็จะพยายามอย่างดีที่สุดนะครับในฐานะผู้บริหารเนี่ยที่จะขับเคลื่อน
อืม อืม
องค์กรเนี่ยให้เติบโตอย่างมั่นคงอย่างยั่งยืนแล้วก็อยากจะตอบแทนผู้ถือหุ้นทุกๆคนที่ไว้วางใจนักลงทุนทุกๆคนที่มาสนใจซื้อ
อืม ครับ อืม
หุ้นบริษัท WINDOW นะครับก็อยากจะ
ครับ
บอกว่าเราเป็นบริษัทที่น้องใหม่ก็จริงแต่ถือว่าเราเป็นบริษัทที่เข้าใจในสิ่งที่เราทำอย่างดีครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนที่สุดแล้วนะครับวันนี้ในตัวของ WINDOW นะครับส่วนข้อมูลในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกไปจะราคาเท่าไหร่จะขายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคงต้องติดตามกันแต่วันนี้เราได้รับรู้แล้วนะครับความพร้อมของตัวของ WINDOW Asia ซึ่งเป็นผู้นำในเรื่องของประตูหน้าต่างสำเร็จรูปนะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายทีเดียวนะครับแล้ววันนี้ การเข้ามาระดมทุนของเขาก็เพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจขยายการเติบโตนะครับไปในส่วน segment อื่นๆที่ น่าสนใจต่อไปด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้คุณธนินทร์ฝากถึงท่านผู้ชมรวมถึงคนที่กำลังสนใจในตัวของหุ้น
ครับ ครับ
WINDOW หน่อยครับ
ครับ ก็อยากจะฝากแบบนี้นะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยโดยส่วนใหญ่
อืม
เวลาจะนึกถึงประตูหน้าต่างยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเนี่ยอาจจะนึกไม่ออก
อืม
ว่า หน้าต่างยี่ห้อไหนดีแต่ถ้าเราพูดถึงธุรกิจสีเราพอจะนึกแบรนด์ได้
นี่ ครับ
นึกถึงธุรกิจสุขภัณฑ์ยังพอนึกแบรนด์ออก
อืม
เพราะนั้นวันนี้ WINDOW Asia เราเองนอกเหนือจากสิ่งที่ผมเล่ามาแล้วเนี่ยเราอยากจะเป็นแบรนด์เราอยากจะเป็นยี่ห้อของประตูหน้าต่างที่อยู่ในใจผู้บริโภค
อืม
ในทุกระดับชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความของสำเร็จรูป
ครับ
หรือไซส์สั่งตัด
อืม
ก็ดี
อืม
เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเราได้พิสูจน์ตัวเราเองในความเป็นบริษัทที่ก้าวเข้าสู่ระดับตลาดหลักทรัพย์
อืม
มีความเป็นสากลโปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ
นะครับผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเวลาทุกๆท่านนึกถึงประตูหน้าต่าง
อืม
ก็อยากให้นึกถึง WINDOW Asia ครับ
อืม
ก็ขอบคุณครับพี่ชัด
ครับก็อันนี้ก็ถือว่าเรา ได้ยินจากปากผู้บริหารเองนะครับความพร้อมต่างๆนะครับเดี๋ยวเรื่องราว หลังจากนี้เนี่ยคงต้องไปว่ากันอีกทีละนะครับแต่วันนี้เรารู้แล้วและคนที่สนใจก็ต้องศึกษานะครับดูข้อมูลเพิ่มเติมครับในไฟลิ่งมีให้ท่านนะครับการลงทุนมีการความเสี่ยงนะครับแต่ที่เราจะปิดความเสี่ยงได้เราต้องรู้นะครับถ้าเรารู้เรามั่นใจเราก็จะประสบความสำเร็จครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธนินทร์อย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการคุยชัดๆวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมชัดปันทิติเวชต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ